สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับเรายังอยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่3นะครับ วันนี้จะมาถึง ตอน ในข้อที่7ในข้อที่7ถึงข้อที่12นะครับ ในข้อที่7จนถึงข้อที่12ครับโปรดฟังพระวจนะของเจ้าผมจะเชิญพระวจนะของพระเจ้านั้นอยู่ใน1971ก่อนนะครับหลังจากนั้นจะเป็น2011นะครับ ฮีบรูบทที่3ข้อ7ถึงข้อ12เหตุฉะนั้นตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสว่า วันนี้ถ้าท่านทั้งหลายฟังพระสุรเสียงของพระองค์ อย่าให้จิตใจของท่านดื้อรั้นอย่างในครั้งกบฏนั้น เหมือนอย่างในวันที่ทดลองในถิ่นทุรกันดารซึ่งบรรพบุรุษของท่านทดลองเราโดยเอาเราเข้าพิสูจน์ ถึงแม้ว่าเขาเห็นการกระทำของเราตลอด40ปี พอเห็นนั้นเราจึงพิโรธคนเหล่านั้นและว่าใจของเขาหลงผิดอยู่เสมอเขาไม่รู้จักทางของเราตามที่เราปฏิญาณด้วยความพิโรธว่าเขาจะไม่ได้เข้าสู่การพำนักซึ่งเราจัดให้ ดูก่อนท่านพี่น้องทั้งหลายจงระวังให้ดีเพื่อจะไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดในพวกท่านมีใจชั่วและไม่เชื่อคือใจซึ่งพาท่านหลงไปจากพระเจ้าผู้ทรงพระชน ต่อไปนี้จะเป็น2011นะครับ การหยุดพักสำหรับประชากรของพระเจ้า เพราะฉะนั้นตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสว่า วันนี้ถ้าท่านหลายได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์อย่าให้จิตใจของท่านดื้อรั้นเหมือนอย่างใน การกบฏครั้งนั้น ในวันที่ทดลองในถิ่นทุรกันดารที่ที่บรรพบุรุษของท่านทดลองเราโดยพิสูจน์เรา แม้ว่าพวกเขาเห็นกิจการต่างๆของเราตลอด40ปี เพราะฉะนั้นเราจึงโกรธคนในยุคนั้นและว่าใจของพวกเขาหลงผิดอยู่เสมอพวกเขาไม่รู้จักทางของเรา ตามที่เราปฏิญาณด้วยความโกรธว่าพวกเขาจะไม่ได้เข้าสู่การหยุดพักของเรานี่แน่ พี่น้องทั้งหลายจงระวังให้ดีเพื่อจะไม่มีคนหนึ่งคนใดในพวกท่านมีใจชั่วและไม่เชื่อคือใจที่พาท่านหลงไปจากพระเจ้าผู้ทรงพระชน หัวข้อในวันนี้นะครับคือการพำนักของชนชาติของพระเจ้า นะครับ เขาเรียกว่า RIP นะครับ Rest in Peace ซึ่งปกติแล้วคำว่า RIP นั้นก็ใช้เพื่อที่จะส่ง ผู้ที่เรารักกลับบ้านกลับไปสู่การพักสงบนะครับแต่ตรงนี้ทำให้เราเห็นว่าการพำนักหรือการพักสงบของชนชาติของพระเจ้านั้นอยู่ในความศรัทธา ที่มีต่อพระเยซู พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสนะครับในข้อที่7ว่า ถ้าวันนี้ท่านทั้งหลายฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า อย่าดื้อรั้น เหมือนในครั้งกบฏ เพราะในที่สุดแล้วนะครับพวกเขาจะไม่ได้เข้าสู่การพำนักหรือการพักสงบ ในบ้านเมืองบนสวรรค์ นี่เป็นข้อสรุปนะครับ ก็คือถ้าชนชาติอิสราเอลในถิ่นทุรกันดาร ที่เขาพลาดจากพระสัญญาของพระเจ้าเพราะเขาใจแข็งกระด้างและความไม่เชื่อ ก็อย่าให้เกิดขึ้นอย่างนี้กับผู้ที่อ่านพระธรรมฮีบรูเลย ฉะนั้นข้อ7ถึงข้อ12ในบทนี้นะครับ ก็ยก อ้างอิงมาจากสดุดีบทที่95ข้อ7ถึง11ในบทนั้นนะครับผู้แต่งสดุดีทบทวนให้ฟังว่าบรรพบุรุษของเขาเนี่ยได้ทดลองพระเจ้าเอาพระเจ้าเข้าพิสูจน์ และได้เห็นกิจการอันเปี่ยมด้วยฤทธิเดชของพระองค์ถิ่นทุรกันดารแล้วก็ยังไม่ยอมเชื่อ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ ผู้เขียนจดหมายฮีบรูกำลังยกถ้อยคำหรืออ้างอิงผู้แต่งสดุดี ว่า ถ้อยคำของผู้แต่งสดุดีเป็นของพระวิญญาณบริสุทธิ์อันเป็นการตอกย้ำหลักเรื่องหลักคำสอนเรื่องการดลใจของพระคัมภีร์โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องครับเราเชื่อไหมครับว่า พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งในพระธรรม2ทิโมธีบทที่3ข้อ16ก็พูดกับเราชัดเจนนะครับว่า พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และพระเจ้านี้ ก็คือพระภาคที่3ของตรีเอกานุภาพครับก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์สิ่งที่เกิดขึ้นกับชนชาติของพระเจ้านะครับ พระเจ้าเอื่อมละอาพระเจ้าโกรธพระเจ้าเคือง เคืองเพราะอะไรครับเพราะว่าใจของเขานั้นหลงผิดอยู่เสมอทั้งที่เห็นกับตามีประสบการณ์แต่ใจเขานั้นก็ยังหันเหและยังหลอกลวงพระเจ้าเอื่อมละอาพวกเขาอย่างมาก พวกเขายกย่องพระเจ้าแต่ปากครับแต่ใจของเขานั้นหันเหและไม่ซื่อตรงกับพระเจ้า คำว่าใจของเขาหลงผิดไป และเขาไม่รู้จักทางของพระเจ้า และพระเจ้าก็บอกกับเขาด้วยพระพิโรธครับ ว่าเขาจะไม่ได้เข้าสู่การพำนักซึ่งเราจัดให้นี่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเสียใจเป็นที่สุด พี่น้องครับหลายท่านเนี่ยเข้ามาในโบสถ์ หลายท่านเนี่ยได้มาชิมพระคุณความรักของพระเจ้าแต่ไม่ได้จริงๆครับ เพราะเขาเอาแต่เปลือกนอกเขาไม่เอาแก่น เหมือนคนไปเรียนภาษาอังกฤษที่โบสถ์ครับ เด็กๆเคยไปเรียนภาษาอังกฤษที่โบสถ์ใช่ไหมครับ แล้วก็พ่อแม่ก็เคยบอกว่าเอาแต่ภาษาอังกฤษนะไม่เอาพระเจ้าของเขา หรือบางคนไปเรียนโรงเรียน christian ก็บอกว่าสอนลูกบอกว่าเอาแต่ วิชาความรู้นะลูกไม่เอาพระเจ้าของเขาไม่เอาศาสนาของเขา นี่คือการได้เฉพาะ เปลือกนอกหรือกระพี้แต่ว่าไม่ได้แก่น ไม่ได้ตัวจริงไม่ได้ของจริง เพื่อนพีบอกว่าเขาชิมแต่เขาไม่ได้ เขาแค่ชิมเฉยๆครับ ชีวิตของเรานะครับต้องระมัดระวังครับ ในข้อ12บอกว่าดูก่อนท่านพี่น้องทั้งหลายจงระวังให้ดีเพื่อจะไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดในพวกท่านมีใจชั่วและไม่เชื่อ พี่น้องครับคนที่ชิมแล้วเนี่ยนะครับไม่เอา นั่นหมายความว่าความชั่วนี่หลอกเขา นะครับแล้วเขาก็ไปฝักใฝ่กับความชั่วร้ายก็คือมารซาตานนั่นเอง ที่นี่บอกว่าใครก็ตามที่มีใจชั่ว และก็ไม่เชื่อนะครับใจชั่วและไม่เชื่อเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มคน คนเดียวกันนี่แหละครับ นะฮะใจที่ฝักใฝ่ความชั่วร้ายใจที่ไม่เชื่อพระกิตติคุณไม่เชื่อพระเยซู นี่แหละครับคือ คนคนนั้นแหละครับ อยู่ท่ามกลางพวกเราซึ่งในข้อ12ว่าพี่น้องทั้งหลายเห็นไหมครับ พี่น้องทั้งหลายจงระวังให้ดีเพื่อจะไม่มีคนหนึ่งคนใดในพวกท่านก็คือ พี่น้องของเราที่เราเรียกว่าพี่น้องเนี่ยนะครับมีบางคนจะไม่ได้ไปสวรรค์ถามว่าทำไมครับเพราะว่าเขาไม่ได้กลับใจจริงๆเขามีใจชั่วและไม่เชื่อเขามาเพื่อที่จะ รออะไรบางอย่างหรือ มาเพื่อที่จะมีวาระอะไรบางอย่างซ่อนเร้น ไม่ได้เชื่อจริงๆเขาไม่ได้กลับใจใหม่จริงๆเขาไม่ได้บังเกิดใหม่จริงๆอันนี้เป็นอันตรายที่สุด เพราะอะไรครับเพราะเขาอาจจะนึกเอาเองเหมาเอาเองทึกทักเอาว่าเขานั้นตายแล้วไปสวรรค์เขานั้น เป็นลูกของพระเจ้า นี่ครับคือความอันตรายตรงนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าเขาไม่ได้กลับใจใหม่จริงๆเขาไม่ได้สารภาพบาปทูลขอการอภัยโทษจากพระเจ้าจริงๆเขาไม่ได้เปิดใจต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดจริงๆเขาไม่ได้ตัดสินใจติดตามพระเยซูจริงๆเขาไม่ได้เชื่อฟังและทำตามพระเยซูจริงๆเขาเพียงแต่มารับผลประโยชน์ภายนอกรับอะไรบางอย่างที่ดีสำหรับเขาเขาเพียงแต่ชิมเท่านั้นเองครับเขาได้แต่กระพี้ไม่ได้แก่น นี่คือ christian ยิวส่วนหนึ่งครับที่หลงไปจากพระเจ้าหลงไปจากพระเยซูผู้ช่วยให้รอดกลับไปหาทางเก่า เพราะว่า เทียบเท่ากับการไม่เชื่อครับ คนที่ไม่เชื่อและการเป็นคนชั่วมีค่าเท่ากันนะครับ คนที่ละทิ้งความจริง ก็คือคนที่หลังจากรู้ความจริงแล้วก็ยังจงใจตั้งใจหันเสียไปจากความจริง นี่คือการไม่เชื่อตั้งแต่แรก บางคนนะครับบอกว่าเชื่อแต่ชีวิตไม่เปลี่ยนแปลง นั่นก็แสดงว่าเขาไม่ได้เชื่อจริงเพราะว่าความเชื่อจริงนั้นเกิดตามมาก็คือการเชื่อฟังครับการเชื่อฟังและทำตามครับทำตามอะไรทำตามใครทำตามพระเยซู ทำตามสิ่งที่พระเยซูตรัสสอน เรากลับมาสู่ชนชาติอิสราเอลนะครับ พี่น้องรู้ไหมครับพี่น้องคงจำได้นะว่า คนที่ออกมาจากอิสราเอลเนี่ย นะครับวนเวียนในถิ่นทุรกันดาร40 ปีเนี่ยตายหมดนะครับไม่มีใครรอดเลย เหลือเฉพาะโยชูวาและคาเล็บครับ โยชูวาและคาเล็บจึงได้เข้าแผ่นดินพันธสัญญาครับเราควรจะมีชีวิตที่ไม่มีใจหันเห ไม่หันไปเหมานะครับเราก็อย่าถูกหลอกลวงเพราะว่าคนที่ถูกหลอกลวงเขาจะหลอกลวงคนอื่นต่อไป พระเจ้าเอื่อมละอานะครับพระเจ้าโกรธ พระเจ้า ไม่พอพระทัย พระเจ้าเคืองพระทัยครับ ขออย่าให้เราเป็นอย่างนั้นเลยให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์ผู้นำการพำนัก Rest in Peace มาสู่พวกเราทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์ที่แค่พวกทั้งหลายนั้นเป็นผลงานแห่งการทรงไถ่ของพระองค์ขอบคุณที่พระองค์ไม่ได้ทอดทิ้งข้าพงหลายและพระองค์จะทรงนำข้าพงทั้งหลายเข้าสู่การพำนักที่พระองค์จัดเตรียมให้ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดประทานความระวังระไวระมัดระวังเพื่อที่จะไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดในหมู่พวกข้าพงทั้งหลายนั้นจะมีใจชั่วและหลงไป ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาด้วยขอทรงช่วยให้พวกเราจะเตือนสติซึ่งกันและกันตลอดเวลา และพูดซ้ำย้ำทวนถึงความเชื่อมั่นการรักษาความศรัทธาที่มีต่อพระเยซูคริสต์จนถึงที่สุดจนถึงลมหายใจสุดท้ายของชีวิตของข้าพงหลาย ข้าพงหลายขอปรนนาตัวเป็นลูกของพระองค์เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงใช้และขอให้ชีวิตของข้าพงหลายนั้นได้รับการทรงนำให้เกิดตามวัตถุประสงค์ที่พระองค์ได้ทรงตั้งไว้เป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงวางไว้ในชีวิตของข้าพงหลายด้วยเถิด กราบทูลขอสิ่งเหล่านี้และมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ในความรักพระคุณของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันต่อๆไปขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ